สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาว Krittaya Banthengjit
ดิฉันนางสาวเนรัญญายังให้ผล
ผมนายธลิตธราพรครับ
ดิฉันนางสาวปัญญลักษณ์บัวนราค่ะ
ดิฉันนางสาวสุภสุตาจันเล็กค่ะ
พวกเราคือนักศึกษาชั้นปีที่ 3 สาขาการพัฒนาสังคม คณะมนุษยศาสตร์และสังคมศาสตร์ มหาวิทยาลัยราชภัฏราชนครินทร์ จังหวัดฉะเชิงเทราที่พวกเรามาอัดคลิปกันในวันนี้คือการทำกาละแม อยู่ที่กลุ่มแม่บ้านหมู่ 11 ตำบลบางเตย อำเภอเมือง จังหวัดฉะเชิงเทรา
เพราะเป็นส่วนหนึ่งของการเรียนการสอนในรายวิชาภูมิปัญญาท้องถิ่นกับการพัฒนาสังคมภาคเรียนที่ 2 ปีการศึกษา 2567
ซึ่งพวกเราได้รับมอบหมายจากอาจารย์ดร.บุญยอดศรีรัตนสรให้จัดทำคลิปวิดีโอนี้ขึ้น เพื่อเป็นการเผยแพร่ทางออนไลน์ และก็เป็นประโยชน์ต่อกลุ่มแม่บ้านค่ะ
ต่อไปนะคะเราจะไปดูกลุ่มแม่บ้านที่มาสาธิตให้เราดูกันเลยค่ะ
ชื่อกาญจนาจ้า
ชื่อบังเอิญค่ะ
ศรีเรือนจันทร์เกษมค่ะ บางออนจันทร์เกษมค่ะ
วัตถุดิบและปริมาณที่เราใช้ในการทำ1กระทะนะคะ ก็จะมีกะทิคั้นสด 12 กิโลกรัม ข้าวเหนียวแช่น้ำ1คืน 4 กิโลกรัม และน้ำตาลปี๊บ 8 กิโลกรัม ขั้นตอนแรกนะคะ เราจะตั้งกระทะให้ร้อน แล้วก็เทกะทิลงไป ใช้ไฟแรง รอกะทิแตกมันประมาณ 10-20 นาทีค่ะ และนี่นะคะก็คือหน้าตาเวลากะทิแตกมันจะเป็นแบบนี้เลยค่ะ ระหว่างนี้ก็จะมีการคนไปเรื่อยๆ เพื่อไม่ให้ก้นกระทะไหม้ค่ะ จากนั้นนะคะเราจะใส่ข้าวเหนียวแช่น้ำลงไปค่ะ แล้วก็จะกวนไปเรื่อยๆ จนข้าวเหนียวเริ่มแตกตัวประมาณ1ชั่วโมงเลยนะคะ พอข้าวเหนียวที่เราใส่ไปเริ่มแตกตัวจนได้ที่ จากนั้นเราก็จะใส่น้ำตาลปี๊บลงไปค่ะ แล้วก็กวนไปเรื่อยๆ ประมาณ 6 ชั่วโมงได้เลยนะคะ
花园自由几乎，也想要翻过一座七彩山谷，化身为麋鹿，一起去海底寻找珊瑚。这奇妙的世界充满幻想，令人留恋的风景总能抚平慌张。踩着轻快的步伐向远方出发，每一个动听的音符在指尖萦绕。哒哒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 哒。
หลังจากเราใส่น้ำตาลปี๊บลงไปนะคะ น้ำตาลปี๊บละลายจนเป็นสีน้ำตาลแบบนี้เลยค่ะ เราใช้เวลากวนไปทั้งหมด 7-8 ชั่วโมงเลยนะคะ ระหว่าง 7-8 ชั่วโมงที่ผ่านมานะคะ เรากวนกันไม่หยุดเลยค่ะ ต้องผัดกันกวนนะคะ เพราะว่าข้างล่างมันจะไหม้ค่ะ กวนตลอดห้ามหยุดเลยนะคะ พอเรากวนจนได้ที่นะคะ ก็จะนำมาใส่กะละมังค่ะ
画面多么有趣。
นำมาชั่งกิโลนะคะ จะได้กะละแมทั้งหมด 17 โลครึ่งค่ะ จากนั้นเราจะไปบรรจุใส่ถุงค่ะ ใช้ขนาดถุง5คูณ8บรรจุกะละแมถุงละ2ขีดครึ่ง ขายถุงละ 50 บาท กิโลละ 200 สามารถเก็บกะละแมไว้ได้ 7 วันเลยนะคะ
当推开窗，弥漫着果香，清新的空气，让好心情一整天都持续。阳光下奔跑，可爱的小狗躲在谁身后？蚂蚁微笑着打个喷嚏，吹走天空。远处摇曳斑驳树影，随着风点头。
ขอบคุณที่รับชมวิดีโอเรา ต่อไปเราจะไปแนะนำเพจค่ะ
และนี่นะคะเราก็ได้ทำการสร้างเพจให้กับกลุ่มแม่บ้านค่ะ เพื่อเพิ่มช่องทางในการติดต่อหารายได้เพิ่ม หรือสามารถโทรได้ที่เบอร์ 0824678227 ได้ค่ะ
突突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 突。